นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าสิ่งที่นายทักษิณต้องตระหนัก นายทักษิณต้องรู้ตัวว่าตนเองคือนักโทษหลบหนีคดีอาญาที่ศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเคยมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกแต่หนีคดีไม่ยอมรับโทษ ในอดีตมีคำพิพากษาที่จำคุกไปแล้วสี่คดีรวมทั้งหมดสิบสองปีมีเพียงคดีที่ดินรัชดาที่ศาลตัดสินจำคุกสองปีและคดีหมดอายุความจึงเหลือคดีที่ต้องจำคุกสามคดีรวมเวลาสิบปียังไม่นับคดีที่รอปปช.ชี้มูล การที่นายทักษิณมาป้วนเปี้ยนแถวสิงคโปร์พยายามปลุกระดมผ่านคลับเฮาส์ว่าจะกลับบ้านพศนี้ก็เป็นส่วนของการหวังผลสร้างกระแสให้ลูกสาวมาชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อพาตนเองกลับบ้าน สิ่งที่นายทักษิณต้องตระหนักการส่งลูกสาวมาลงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถ้าคิดว่าเขามีความรู้ความสามารถที่จะทำงานเพื่อชาติได้ก็มีสิทธิ์เพียงแต่รอการพิสูจน์ฝีมือแต่ถ้าเอามาเป็นองค์ประกอบเพื่อสร้างกระแสพาตนเองกลับบ้านน่าจะคิดถึงน้องสาวยิ่งลักษณ์เป็นตัวอย่าง ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นหมายความว่าทุกคนต้องเคารพหลักกฎหมายหลักความเท่าเทียมใครโกงชาติที่ถูกศาลตัดสินจนคดีสิ้นสุดแล้วว่าติดคุกก็ต้องติดคุกไม่มีข้อยกเว้นใดๆยิ่งในยุคสังคมโซเชียลมีเดียสังคมเปิดกว้างขึ้นมากการตรวจสอบคนที่มีบทบาทสูงอย่างนายทักษิณมันง่ายมากดังนั้นถ้าคิดจะอ้างประชาธิปไตยต้องเคารพหลักประชาธิปไตยอย่าให้ลูกหลานมานั่งนินทาว่าสิบกว่าปีมานี้ที่ยังไม่ก้าวข้ามนายทักษิณเพราะนายทักษิณนิสัยไม่เคยเปลี่ยน